วันนี้ไส้วัวประมาณ3 โล ดู ทำไปทำมาก็เพลินเหมือนกันนะครับเนี่ยดูนี่ครับ ไส้พันตะไคร้เรียบร้อย
เสียงหยดของ โอ้โห
ปลาโทนี่ครับย่างแป๊บเดียวสูตรนี้
เสียงมัน
น่ากินมากดูนี่ครับไส้วัวแห้งๆอย่างนี้นะครับเขานิยมเอาไส้แพะ นี่ โอ้ไส้อันนี้ไส้วัวครับ อร่อยมากครับ ยศเต๋าครับพี่น้องมาเบิ่งเมนูโรงเรียนวันนี้นี่ ดูคลิปโตโต้เวียงจันทร์นะมันทำเขาเอาไส้แพะมาทำเป็นเมนู เวลา คนทางสปป.ลาวเรียกว่าปินเนาะวัวหันนี่วัวปินนะครับนี่ แล้วเขาก็จะเอาไส้มันไปพันตะไคร้แล้วก็มาย่างกินนี่เอาพันตะไคร้อย่างนี้นะลักษณะของการพันก็ เอาพันกับตะไคร้เลยอ่ะผมเห็นนะแต่ของเขามันจะไส้เล็กกว่านี้ <laughs> แต่ว่าลุงเด่นเนี่ยมันชอบของใหญ่นี่ก็เอาไส้เนี่ยพันกับตะไคร้อย่างนี้ครับ พันตะไคร้แล้วก็เอามาย่างนี่เดี๋ยวจะย่าง นี่ที่สปป.ลาวอ่ะมีร้านอาหารเนี่ยเขาจะเอามาย่างกันอย่างนี้นะครับเขาจะเอาไส้วัวเนี่ย มาพันตะไคร้แล้วมาย่างกิน วันนี้เราก็จะ ย่างไส้วัว พันตะไคร้โอ้โหไส้ปิวครับนี่วันนี้ไส้วัวประมาณ3 โล ดู นี่ครับนี่วันก่อน เอาไส้นี่ไปทำเมนูตุ๋นนะแต่วันนี้จะมาย่างตะไคร้ครับวันนี้สูตรของลุงเด่นมี รวมมาอันเดียวกันเลยเป็นน้ำปรุงน้ำหมักครับมี ซีอิ๊วขาวนะครับซอสฝาเขียวซอสปรุงรสนะพริกไทย ผงนัวนะครับราดไปอย่างนี้เลยเดี๋ยวแบ่งมาทางนี้หน่อยเนาะนี่มันจะเยอะไป นี่เอาอย่างนี้นี่นะครับเราจะเอา ซอสปรุงนะครับราดลงไปอย่างนี้ ซอสหมักเห็นไหมมันยังมีเครื่องมันเหลืออยู่นี่เลยเนี่ยจะหมัก เสร็จแล้วก็ เอาไส้เราเนี่ยแหละ ที่เราเตรียมไว้ทีละเส้นทีละเส้น นี่ลงไปหมัก เราจะมาพันกับตะไคร้ แล้วก็ย่างอ่อนๆย่างไฟอ่อนๆให้มันเหลืองๆเลยครับ นี่ไส้วัว นะครับไส้วัวนี่จะอร่อย โอ้ยาวมากเลยอะ สาวไส้กับมาเลยครับนี่2 เส้น วันนี้ไม่ไปไหนครับดูข่าวแล้ว สถานการณ์โควิด -19 ไปไหนไม่ได้จริงๆไม่อยู่สวนก็อยู่บ้านครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันเยอะๆนะครับนี่ครับก็ หมักไปเลยหอมนะครับเนี่ยมีพริกไทยมีซอส นี่ครับหมักให้มันนุ่มๆเข้ากันเดี๋ยวเราก็จะเอามาพันกับตะไคร้เลยนะครับรับรองเพื่อนๆได้กินแล้ว เคยไปที่สปป.ลาวนะเขาทำอย่างนี้มันอร่อยจริงครับนี่เราก็จะเอาใช้ตะไคร้ พันโดยการใช้ไม้ จิ้มฟัน เสียบกระดาษไว้ แล้วผมก็จะพันไปเรื่อยๆครับนี่ครับ แล้วเราก็จะย่างกับต้นตะไคร้นะครับ ที่เป็นสปป.ลาวนี่เขาย่างไส้แพะกันนะ เขาเอาย่างไส้แพะครับน่ากินมากเลยนี่เราก็จะเอาพันกับต้นตะไคร้ครับ สุกมาหน้าตาจะเป็นยังไง ก็ไม่แน่ใจเป็นครั้งแรกที่โรงเรียนทำครับเมนูแบบบ้านๆ เฮ้ยมาอีกแล้ว <laughs> ตัวกวน ทำไปทำมาก็เพลินเหมือนกันนะครับเนี่ยดูนี่ครับ ไส้พันตะไคร้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมทำไปทำมาก็เพลินครับ <laughs> สนุกดีนะ มันก็มีความหอมอะไรเนี่ยเราก็ย่างแบบพิถีพิถันนะครับหมุนให้มันพอดีพอดีนะครับ แต่ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเนาะมันสุกมามันคงจะหอมตะไคร้เนาะตะไคร้มันตะไคร้โดนย่างอยู่ข้างในเนี่ย ตัดเลยแล้วก็เอา ตัดเสร็จแล้วก็ใช้ ไม้จิ้มฟันเนี่ยนะครับแทงเพื่อ กัดมันไว้ไม่ให้มันหลุด นี่ครับ แทงจ้วบเข้าให้ อย่าไปแทงมือตัวเองแล้วกันนี่ สุดท้ายมาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดู ไส้ พันตะไคร้ครับไส้ย่างพันตะไคร้โอ้โหขายได้ไหมเนี่ยอันละกี่บาทเนี่ยอันละ30 บาท20 บาทนะ15 บาทได้ไหมเนี่ยครับย่างไฟอ่อนๆเดี๋ยวหน้าตาย่างเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนรอติดตามนี่ดูนี่ครับ ไส้ย่างตะไคร้ครับโอ้โห ก็ นำไปย่างได้เลยครับพันกับตะไคร้ย่างหอมๆย่างให้มันเหลืองๆโอ้น่ากินอ่ะ ถ้าเตาใหญ่กว่านี้น่าจะ work กันเนาะ ครับ ชิดๆกันหน่อย เวลาตะไคร้อ่ะมันหมักให้เค็มให้อะไรพอดีเวลาตะไคร้มันความร้อนมันทำงานกับตะไคร้เนาะกับไส้ ก็อาจจะดับเรื่องของกลิ่นคาวอะไรเงี้ยนะแต่ว่าไส้วันนี้ไม่คาวอยู่แล้วโรงเรียนชอบ มักไส้ครับคนมักไส้
โอ้โหฟังเสียงครับพี่น้อง ฟังเสียงครับ เสียงหยดของ โอ้โหโอ้โหเสียงเหมือนสงครามเลยครับนี่ควันแบบตลบอบอวนนะครับ โอ้โห โอ้น่ากินนะครับสีเริ่มจะเหลืองนะครับนี่ ควันแบบนี้เลยนะ <laughs> ดู นี่ครับ ควันแบบสุดยอดทำกินกันแบบบ้านๆครับไม่ได้ไปไหนแล้วช่วงนี้เนาะ
ปาโทนี่ครับย่างแป๊บเดียวสูตรนี้ น่ากินมากดูนี่ครับไส้วัวแห้งๆอย่างนี้นะครับจะได้กลิ่นของน้ำมันหอมระเหยจากต้นตะไคร้นะครับออกมาที่ไส้วัวเราโหสีเหลืองอร่ามชาม น่าชิมมากครับนี่ย่างไฟอ่อนๆนะครับตอนนี้เพิ่งเติมไฟหน่อยเมื่อกี้อ่อนก็อ่อนเกินนะครับนี่ ตอนนี้น้ำมันมันไม่หยดลงไปแล้วครับย่างก็แห้งๆเลยครับโหน่ากินนะ บรรยากาศอย่างนี้ตอนเที่ยงๆเนาะเดี๋ยวอาจจะมีตำมะม่วงนะอยากกินตำมะม่วงมีผักแคมีชะอมมานะครับนี่ กินกับนี่แหละกินกับข้าวเที่ยงเรานี่ครับเดี๋ยวอาจจะเติมขี้เถ้านิดนึงแต่ว่าสูตรนี้น่ากินครับเพื่อนๆดู นี่ครับโอ้มีโอกาสลองไปทำดูนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับนี่ดู
โอ้โหนี่ครับไส้ย่างมันเหลืองน่ากินอย่างนี้นะครับเหมือนที่ไปเที่ยวสปปลาวเลยเห็นไหมดูเหลืองๆนี่เลยครับ <laughs> น่ากินอ่ะ น่าเหลืองๆอร่ามชามแห้งๆครับสายเนื้อนี่เหมาะแน่นอนเดี๋ยว สุกละเดี๋ยวรอย่างพริกย่างปลาสลากแห้งแป๊บนึงครับ ตำมะม่วงตัวพี่น้อง
ตำม่วงปลาสลากแห้งเนอะอีปีป้าอีน้าอีอาอีลุงครับ ปลาสลากแห้งเขาย่างแล้วให้มันเย็นแป๊บนึงมันจะกรอบๆเลยโขลกเลยครับ ตำให้มัน ปลาป่นนะครับ โอ้เริ่มหิวข้าวเที่ยงแล้วครับเติมด้วยพริกแห้งครับ ใส่หมดเดี๋ยวเผ็ด เรียบร้อยแล้วก็ตามด้วย หาน้ำตาลปี๊บหาน้ำตาลอ้อยน้ำอ้อยไปเจอครับใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไป อันนี้ ลดการเสียวฟันนะครับใส่ หอมแดงซอย ลงไปหน่อยหนึ่งครับตามด้วยมะม่วงไปเลยครับเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะครับ ไฮไลท์เด็ดสุดครับน้ำปลาร้ายายทัน ตำมะม่วงเมืองนี่ใส่น้ำปลาร้าด้วยใส่ปากเลยนี่ครับเพื่อจะได้น้ำซุปมาครับ หอมทั้งปลาสลางแห้งแล้วก็ ปลาร้าแห้งแล้วก็ปลาร้าน้ำครับตำเลยครับ กินหน้าห้อนนี่มันเหมาะครับตำมะม่วง
เรียบร้อยแล้วครับก็เติมด้วยหอมแดงนะครับลดการเสียวฟัน เค็ดเคี้ยวครับเค็ดเคี้ยว
มาแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ตำมะม่วง กับผักแคกับผักละนี่ครับ ของสุดเหนือไปน้อมหน้าเนี่ยครับมีนาเมษาพฤษภานะครับ คนเหนือบ้านเฮานิยมกินกันมากตำมะม่วงครับ
มา
มาแล้วครับถึงเวลาชิมแล้วมาดู นี่ แห้งๆนะครับไส้วัวพันกับตะไคร้นะพอมันเย็นๆมานี่หอมหอมกลิ่นตะไคร้ขึ้นมาเลยครับ โหอันนี้เป็นครั้งแรกนะ ที่ต้องเรียนทำเมนูนี้กินครับแต่น่าจะติดใจ นะเมื่อกี้ยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวย่างกินได้เรื่อยๆครับนี่ครับ เราไปพันกับตะไคร้นะหอมกลิ่นเนื้อครับแล้วก็ได้กลิ่นของตะไคร้เข้ามาแจม น่ากินอ่ะแล้วก็นี่ ตำมะม่วง กินไปตอนครับตำมะม่วงสุดเหนือเหนือนะครับกินกับชะอม ผักละผักแซวครับกินกับผักละผักแซวนี่ ชะอมนี่ก็เก็บมาจากสวนใหม่ๆเลยดูนี่ครับ โอ้ทำลายหรือทำลายอึกแล้วนี่ก็เป็นใบชะพู ใหม่ๆ โอ้ กินกับข้าวเหนียววันนี้ยายนึ่งข้าวเหนียวใส่นี่ครับ มันจะได้อุ่นทั้งวันข้าวเหนียว โอ้มาพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันเนอะ กำแรกขอชิมดู วิธีกินก็ นี่เลยครับโอ้โห ดึงไม้จิ้มฟันที่เราจิ้มไว้ ครับ รูดไส้มันออกมา ดึงไส้โอ้หอมจริงครับหมุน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  ไม่รู้เขากินอย่างนี้หรือเปล่านะที่ประเทศสปปลาวครับ เขานิยมเอาไส้แพะ นี่ โอ้ไส้อันนี้ไส้วัวครับ อร่อยมากครับ ลองทำดู แซ่บมาก หอมตะไคร้ครับ ไอเดียนี่ดีครับ ไอเดียนี่ดีเลย อร่อยจริงครับ แห้งๆอ่ะ แซ่บแซ่บ ว่าจะทำน้ำจิ้มเปรี้ยวเปรี้ยวมันต้องครับ เปรี้ยวจากตำมะม่วง ตำมะม่วง ถ้าเป็นคนเหนือนะมะม่วงงาช้าง ตำมันจะหอมครับ เหมาะเหมาะเหมาะ ครับผักละ ชะอมสด วิตามินเอสูง ผักวัชพู ปลอดสาร ก็เหมาะนะครับ อย่ามานั่งใกล้ใครนะทีนี้นะ เหมาะครับ นี่ผักแซว พี่น้อง ผักแซวครับ เนาะอย่างกะดีกิน อันนั้นก็อร่อย ปลาสลากแห้งเนี่ยคนเหนือนี่มีติดบ้านทุกหลังคาเรือนครับเทียบถ้าเพื่อนมาจากต่างจังหวัดเนี่ยเป็นคนภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานมาจะงงว่า เวลาเข้าตลาดสดจะเห็นนะครับเสียบไว้ขายคนเหนือมาทำนี่นะครับ น้ำพริกตาแดงหรือเอาแกงใส่ผัก เอาสมมติแกงชะอมเนี่ยก็เอาลอย 2-3 ตัวใส่ในแกงลงไป มันก็จะหอม ปลานี่เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาจะมีกลิ่นที่หอมครับ ปลาชนิดอื่นก็จะไม่มีความหอมแบบนี้ เหมาะ ใส่กับเหมาะ เพื่อนเลย ครับนำมาย่างดู อร่อยมากไม่ผิดหวังครับ หอมหอม ย่างแล้วหอมหอม ของแสบหลายมือนี่ ครับ ใบชะพูใหญ่ๆเลยเนาะ ช้อนน้ำจิ้ม หยอดทั้งน้ำปลาร้า ปลาสลางแห้งครับห่ออย่างนี้เลยห่อเป็นเมี่ยงเลย กว่าจะได้กินข้าวเที่ยง กว่าจะได้กินข้าวเช้าครับวันนี้ ชะอมใหม่ๆ กินแล้วเขาบอกให้ไปกินนมเปรี้ยว มันจะกั้นมาให้กลิ่นของ ชะอมออกมา หรือถ้ากินเมนูนี้เสร็จ ขอความกรุณาอย่าไปเข้าใกล้สังคม <laughs> อย่าไปคุยอย่าไปทำธุรกิจ นัดทำธุรกิจกันแล้วก็ กิน ผักละดิบไปนะ คนในห้องผักละ คนอีสานเอื้นผักขาเนาะ มันเหม็น แค่พัก แห้งๆไส้ติดอย่างนี้นะครับ โอ้แซ่บหลายพี่น้อง มันห้องครับ ร่วง เอามาจิ้มฟันออก ย่างมาตะไคร้ไม่ต้องทุบตะไคร้ครับ กลิ่นน้ำมันกลิ่นหอมเลยมันออกมาเอง เวลามันโดนไฟครับเนี่ย ไส้หวานมากเลย กินกับข้าวเหนียว ลำแต๊ได้ เห็นผักเนี่ยก็อยากเห็นแต่มะม่วง ตัวนี้มะม่วงไม่ต้องไปขอไม่ต้องไป มันเยอะครับบ้านใครก็มี ขับรถไปสวนโรงเรียนในมะม่วงเต็มทางเลยครับ ตำมะม่วง กินตอนเที่ยงๆเนี่ยหม้อแต่ครับ ใบชะพูก็งามงาม ภูมิปัญญาชาวบ้าน รุ่นตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ เป็นอาหารตามฤดูกาลคนเหนือเนี่ยกินแบบนี้จบเลยนะ คือ ไม่ต้องมีแกงครับนี่แค่ตำมะม่วงมีผักหลายๆอย่าง กินเป็นข้าวเที่ยงได้เลย เมื่อก่อนบ้านผมนี่มีต้นมะม่วงสมัยเป็นเด็กเนี่ยมีต้นมะม่วงใหญ่มาก2 คนโอบอ่ะมันเป็นมะม่วง3 ปีทุกวันนี้หากินยากนะครับ สูงเนี่ยพอเที่ยงมาพ่อก็ เอาไม้ คนเหนือห้องไม้เศร้าเนาะยาวๆครับต่อกันมันสูง ต่อ2 เจน ต่อทับกันให้มันสูงอ่ะเพิ่มความสูงอ่ะขึ้นไปสอย ตกลงมาก็ เอามาตำกินกันครับ ตอนเที่ยง ส่วนมากนี่เมนูนี้เขาจะกินกันตอนเที่ยง ตำมะม่วง กินตอนเช้าไม่อร่อย กินตอนเย็นก็ไม่อร่อยต้องกินตอนเที่ยงๆฮะ กินตอนแดดร้อนๆอ่ะ ครับ ครับ น้ำปลาร้านัวๆเลยนะพี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวส่วนให้เบิ้ง เข้มข้นเลย ผักกินกับตำมะม่วงนี่มันจะเยอะนะคนเหนือนี่ผักเยอะมาก โอ้ยผักขี้เสียดแก่ๆนะครับ นอคาที่ออกใหม่ๆ กินกับนี่อร่อย ใบใหญ่ๆเลยนะ ห่อให้ดู ใหญ่เลย แซ่บ ใครตำมะม่วงเนี่ยอร่อยมากเลย จะว่าไปมันไม่มีประโยชน์มันก็มีปลาแห้งอยู่นะมีโปรตีนอยู่นะ ครับ แห้งๆเลยครับ เวลากินก็แห้งๆเลย ดึงไม้ออกแล้วก็หมุนเลยครับ ไส้ก็จะออกมาตามนี่เลยกลิ่นน้ำมันหอมระเหยเข้าไปเต็มๆในไส้ครับ นี่ เพื่อน ถ้าเป็นกับแกล้มนะ โคตรเทพหอมจริงครับ ตะไคร้เข้ามาอยู่ในนี้เลยครับ หอมมาก เห็น ถ้าไปเที่ยวสปป.ลาวมันก็มีร้านขายปิ้งแบ๊ ปิ้งเนื้ออย่างเงี้ย ขอพันอยู่นะขายครับ แพงด้วยนะ ครับ มันทำยาก มันเปลืองตะไคร้เนี่ยดู ตะไคร้หัวหนึ่งครับ ครับบ่ ใบใหญ่ๆ คนเหนือเป็นว่า ลำแต้แต้ ผักก็สดสดสด ผักใหม่ๆ วิตามินเอครับ กับข้าววันนี้นี่ ให้เต็ม 5 ดาวเลย อยากกินตำมะม่วงก็ดีล้ำล้ำ ก็อมใหม่ๆ ชะอมต้องเป็นชะอมบ้านชะอมใหม่ๆไงครับหอม ครับ ดูข่าวโควิดแล้วน่ากลัววันละ 2,000 กว่า ก็ดูใบนี้ครับ ใหญ่กว่าหน้าโรงเรียนอีกอ่ะ ครับ ถ้าเป็นนาเล่นะนาเล่ใบชะพูเนี่ยนาเล่เอามา ออมใส่น้องวัว ครับ ตำมะม่วงนี่ปลาสลากแห้งล้ำแต่ครับ มันเป็นเอกลักษณ์ของ ความเป็นล้านนาความเป็นคนเหนือนะครับได้กิน ตำมะม่วงนี่ครับห่อใหญ่ๆเลย แซ่บครับแซ่บ แซ่บได้ ตอนเย็นๆเนาะนี่เนาะ ครับทำกินกับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยช่วยกันหมุนช่วยกันพันครับ ย่างไปกินจากในเตาเลยกินจากในเตาโล่เลย ไม่ต้องรอให้มันสุกมากย่างไปกินไป กินน้ำมะตูมเย็นๆ แซ่บหลาย ประสบการณ์ของการเคยเดินทางครับเวลาไปไหนก็ อยู่บ้านก็เบื่ออาหาร ที่เราทำกินทุกวัน ก็มาหาเมนู ที่เราเคยไปเห็นอยู่ต่างประเทศมา ฮ้อนๆ อร่อยจริงอ่ะ ลองไปทำดูครับไม่ผิดหวัง เมื่อกี้พี่คนขายลอตเตอรี่ เขามาเดินเขาขับรถมาเขาเห็น รู้จักลุงเด่นอยู่น้องลุงเด่น สูตรไหนอีกบัดที่นี้มันว่าผมมาจากจังหวัดเลยนะ คนเลยแต่ว่า ถือว่าเป็นมาอยู่เชียงรายนะเพราะว่า เดือนหนึ่งก็ไปรับลอตเตอรี่แล้วก็มาขาย แกก็ใส่มงใส่แม่ต่างคนต่างกลัวกันนะครับยืนคุยกัน ผมยืนเนี่ยแกยืนเนี่ย แต่ผมก็ย่างไว้หน้าบ้าน โอ้เป็นตาแซ่บแท้ลุงเด่นนะ มันยังไม่ถูกมึงจ้ะถ้ามันถูกจะให้พี่เขาอยู่พี่เขาก็ เอาลอตเตอรี่มาส่งเลขประจำ ทะเบียนรถ แบบหลาย แฟนแกมาเห็นแกก็บอกว่า เบิ่งไปเด้อออกสำเนียงคนเลยหน่อยนะ บอกให้แฟนแก ดูวิธีทำไว้เดี๋ยวไปย่างกินกันที่บ้านครับ ครับ คนจังหวัดเลยมาอยู่เชียงรายนี่ผมว่า เยอะมากนะ มอเตอร์ไซค์ที่ขับมาผ่านไปผ่านมาเนี่ย มาจากพี่น้องจังหวัดเลยหมดเลยขายลอตเตอรี่ สำเนียงก็น่ารักดีนะ ผมพูดไม่เป็น สำเนียงคนเมืองเลยน่ารักดีนะ ครับครับครับ อ่อนๆเลยเหรอ ใหม่มากแบบอ่อนๆนะครับ แซ่บหลาย โอ้อิ่มนะพี่น้องเอ้ย ส่งข้าวน้อยค่าแม่ ไม่ได้กินข้าวเช้า ตั้งใจอยากจะกินเมนูนี้โดยเฉพาะก็เลยใช้เวลาทำนานหน่อยนะครับแซ่บมาก ถูกใจ ผักหมดเป็นกำเลย ชะอม เหลือนี่แกงแคได้ครับไม่แรงแกงแคเป็ดแกงแคไก่แกงแคนก แกงแคกบ แกงแคเขียด หรือว่าถ้ามีเขียดนะ คั่วแคครับนี่ชะอมมันอ่อนนี่นะ เอาเขียดมา คั่วเรียบร้อยสับลาบจนละเอียดเลยตำพริกแกงใส่ข่าใส่ตะไคร้ใบมะกรูดตำกะปิหน่อยตำ เอาเขียดไปคั่วกระทะ ใส่น้ำมันหน่อยก็ได้คั่วเอาพริกแกงไปผัด เหยาะน้ำหน่อย เหยาะน้ำไม่เดียวเหยาะ คนจนมันสุกแล้วก็เหยาะน้ำไปหน่อยหนึ่งเอา อันนี้ ใบชะพู ชะอมมีมะเขือ มะแว้งหรือมะเขือพวง หรือมะเขือกันน้อยๆครับพาใส่ สุดยอดครับ แกงคั่วแคเขียดเดี๋ยววันหลังทำให้ดู นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ FC ที่ดูจนจบนะครับใครมีโอกาสเราไปทำดูไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับเมนู ไส้วัวพันตะไคร้ครับแซ่บหลายเหมือนกับ มะยมเชื่อม <laughs> อย่างเงี้ย นะครับอร่อยมากนะมีโอกาสลองไปทำดูครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคลิปนี้ลุงเด่นก็อิ่มละ ชื่นใจนะครับขอตัวไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วย มีคลิปลงให้เพื่อนๆได้เห็นทุกวันนะครับก็มีหลายเมนูให้รังสรรค์ให้เพื่อนได้ชิมกันครับดู ไม่เหนียวดึงได้ แซ่บหลายๆสำหรับคลิปนี้ลุงเด่นขอตัวไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นั่งกินเล่นๆก่อนไม่ต้องถ่ายคลิป ก็ กินได้มัน ไม่ต้องกินข้าวแล้วแต่ว่ากินเล่นๆอย่างเงี้ยมันโอเคอยู่ <laughs> อิ่มแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับที่นี้ลุงเด่นขอตัวไปก่อนสวัสดีนะครับสวัสดีครับ